วันนี้เรามากินนุหรีขึ้นบ้านใหม่นะครับ ของพี่ตีมะ กับบังหมัดนะฮะ บ้านสวยน่าอยู่มากครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะฮะ มีสวนข้างบ้าน พริกมันจะดกอะไรขนาดนี้ ดูนะครับ ผักสวนครัวมีทุกอย่าง
อันต้นลูกอะไรนี่ว่ารู้จักนะ
ฮะ
ลูกอะไรที่ปีก้นป้าโรไปตีตรังนั้น
ต้นอาบิว
อาบิว
ต้นอาบิวนะครับ ต้นอาบิวต้นนี้ อันนี้ต้นยังเล็กอยู่ ใครอยากจะดูลูกก็ต้องไปดูที่สวนของป้าสายหยุดนะครับ ที่ตรัง
ปลูกเมื่อเดือนมกราปี66
นี่คือลูกอ่อน
ลูกอ่อน แล้วก็นี่ลูกแก่นี่ต้องห่อค่ะ
อ๋อต้องห่อไว้นะ
แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูที่ออกดอก อันนี้ออกดอกค่ะ
อ๋อนี่คืออ๋อนี่ฮะ
อันนี้ออกดอกนี่ดอกนี่ดอกค่ะ นี่ดอกหมดเลยค่ะ นี่ดอกหมดเลย เป็นตุ่มๆนี่ดอกหมดเลยค่ะเนี่ย นี่นี่นี่เห็นไหมคะนี่นี่นี่ดอกหมดเลยค่ะ
เอานี่มาดูลูกสุกนี่แล้ว
เดี๋ยวไปดูลูกสุกต้นโน้นมาดูอาบิวค่ะนี่อาบิว
อ่ะตรงนู้นเรียกดู นี่อาบิวตัวนี้สุกแล้วกำลังเหลืองเลย
ค่ะ
เก็บมาเลยนู่นต้นลูกหนึ่ง
กำลังเหลืองสุกอารามเลยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าคือเราดูผ่านๆนี้มันจะลักษณะคล้ายกับลูกท้อเลยใช่ไหม
เออค่ะ
ถ้าตูดมันแหลมๆหน่อยนี่ใช่เลย ดูนะครับ ดูชัดๆนี่คือลูกอาบิวไต้หวันนะฮะ ซึ่งเราจะ ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆนัก เนี่ยผมก็เพิ่งเห็นมาครั้งแรกเหมือนกัน โต๊ะก็เริ่มมาแล้วนะครับ ตัวเราเชิญเชิญตัวเราเชิญ นี่นะครับบังหมัดนะครับเจ้าของบ้าน นี่นะครับคนนี้นะครับเจ้าของบ้าน กับข้าวอะไรทุกอย่างนะครับแม่ค้าเก่า โต๊ะยาดูอาเสร็จนะครับ ก็ยกผลไม้รากไม้มารอไว้ก่อน ปอด
เครื่องในเป็นนะ
เอานี่แหละของอร่อย
เห็นไหมเดี๋ยว น่า
อือหือ บอกว่าเซ็ตนูรี่งานนี้ดินก็ให้ไปหลายนะวะ ให้ไปรถหนึ่ง ดูนะครับ ดูนะครับ
นี่ขนาดทำอย่างนี้แล้วนะ
งานเขาเสร็จนินดินหายไปห้องหนึ่ง ไป เราเสร็จแล้วก็กลับก่อน มากินนูรีบ้านพิธีมานะครับ บ้านบังมัด ขึ้นบ้านใหม่นะครับ วันนี้ ก็ขอให้เจ้าบ้าน อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ เงินทองไหลมาเทมา ริสกีไม่ขาดสายนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปก่อน ยังมีงานอีก 2-3 งานนะครับ วันนี้วันดี งานเยอะมากไปแล้วครับ โอเคไปนะ เราขับรถไม่ได้นักเลงนะ เราคืนดินให้ไปก่อน